สามสิบ
โอ
แม่สิไปใส่
้
ไปขายหน่อไม้กับแซงรับลูกเลย
เอาไปขายหน่อไม้ แล้วก็เลยไปรับลูก
เออ
ค่ะ
โอ้ดีเนาะ
อ๋อ
ต้องหาอะไรติดไม้ติดมือไปขาย
เอา เอาสรุปให้ฟังหน่อยว่ากี่บาทบ้าง
นู่นละมานะ อันนี้คือหกสิบ
หกสิบ
เออ
เจ็ดสิบแปดสิบเป็นเก้าสิบบาท
เอ้าไม่ถึงร้อยโอ้ได้แล้วนี่
<laughs> ได้แล้วไง
ได้ร้อยหนึ่ง
<laughs> ได้แล้ว
ไม่ไม่เมื่อเมื่อกี้ซื้อไปแล้วสี่สิบบาทช่วย
ซื้อไปแล้วสี่สิบบาท
ใช่
ช่วยซื้อไปสี่สิบ
ไง
เฮ้ยได้ห้าร้อยมือเลย
ค่ะ
อ่า
ก็ประมาณร้อยกว่านั่นแหละ
ประมาณหนึ่งร้อยกว่าบาทวันนี้
ตกประมาณ
เออ
ค่ะสู้ๆไป
อ่าไม่ต่ำกว่าร้อย
ค่ะ ไม่ต่ำกว่าร้อย
เออ
ไปคุณแม่ปั่นจักรยานไปใช่ไหม
ค่ะ
เออ
ขออนุญาตนะคะ
โอเค
เออ
ไปนะคะ
ครับผม
ไว้สวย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  มันเส้นยาวมีเนาะ
นี่นะ
มีค่ะ มี
อย่าอัดลั่นเลยเนาะ
ไม่เอาไม่เอาไว้ไปเผาเหรอคะ
ออเดอร์
เออแบบโอ้ย
ฮะ
บ้านโพนแพงค่ะ
กิกดิบเลยบาโซกิกดิบเลย
ถุงละเก้าบาทยี่สิบบาทเอง
นี่นะทุกท่าน
เออ
<laughs>
คุณแม่ก็
มาแซงที่แม่ทำ
มาแซง
ไปตั้งแต่เช้า
ของหวาน
เออ
เพื่อไปหามันแซง
หาหน่อไม้
ขุดเนาะ
ไปขุดมันแซงมาตั้งแต่เช้าจนถึงเที่ยงแกกลับมากินข้าวเที่ยง
อ๋อ เออ
กินข้าวเที่ยงเสร็จแกก็ไปหาหน่อไม้ต่อ
อ๋อ
ไปหาหน่อไม้เสร็จแกก็เตรียมใส่ถุงอะไรเรียบร้อยแกก็จะเตรียมเอาไปขาย
เอาไปนึ่งก็ได้ต้มก็ได้ทำของหวานก็ได้
แล้วก็เลยปั่นจักรยานไปรับลูกที่พลเพง
อ๋อ โอ
ขายเลย
้
แล้วก็กลับมาชีวิตของแกแต่ละวันประมาณนี้
หมด ก็เป็นประมาณนี้เนาะ
อ่า
คือธรรมชาติให้มีอะไรเยอะแยะถ้าขยันเนาะ
สองถุง
ใช่
หน่อไม้มาแซง
ไปที่ละเจ้าน่ะ ได้ก็ YouTube ไปนะ
ได้เยอะกว่าดิ
เออ
วันร้อยกว่าบาทอยู่ทุก
ฮะ YouTube กันหาหน่อไม้ค่อยว่าหาหน่อไม้ใครกว่าเด้ตอนนี้น่ะ
หาหน่อไม้ดีกว่า
แม่รถตะซอยเนาะแม่ของน้องๆนะ
นะครับผม
ค่ะ
สวัสดีครับ
<laughs>
กำลังจะไปไหนเนาะ
กำลังจะไปขายของ แล้วก็รับลูกด้วย
สิได้ไปบ่เนาะ
ได้ได้ได้
ค่ะสองถุง
<laughs> สิได้ไปบ่เนาะ
มีทีมงานเอาแล้วถุงนึงเขา
<laughs> อ่าทีมงานช่วยถุงหนึ่งนะคะ
มาแซงยาว
สามแขนยาว แต่ว่าออเดอร์นั้นเขาสั่งไว้เขากลัวว่าเขาจะด่า
อันไหนเขาสั่งไว้ครับคุณแม่
สองถุงค่ะ
เอ๊ะ ไม่แซงแม่ไหม
ค่ะ
สองถุงนี้นะครับ
ค่ะสองถุงสองถุงเลย
ได้อาจารย์โอ๊ต
ถ้าทีมงานอยากได้บอกคุณแม่พรุ่งนี้
แม่เออ
อ๋ออันนี้มี
ได้ได้ได้ป่ะ
เปล่าครับ
เนาะ
นึก
เออ
ถ้าถ้าจะได้ก็บอก
ว่ายังไม่มีคนเอาถ้ายังไม่มีคนเอาผมจะซื้อ
เนาะ
ที่ใต้มีไหม
แต่ว่าอันนี้มีคนเอาแล้ว
เขาเขาเรียกมันอะไรนะยาวๆน่ะนะ
มาแซง
คนจองแล้ว
มันแซงเหรอ
มาแซงยาว
ค่ะ มันแซงยาว
นี่คือมันแซงเอฟ
มันแซงยาว
ซี
โอ
อันนี้มาแซงปกติ้มันเป็นมีมาแซงแบบนี้เคย
นี่นะ
มัน
เห็นเราเคยเห็นนะ
มันแซงยาวโอ้
แซงสั้นนี่จ้ะ ที่
ฮะ
พรุ่งนี้ก็ไปอีกนั่นแหละออเดอร์เยอะอยู่
มันแซงยาว
มันแซงยาว
อันนี้ถุงละเท่าไหร่ครับคุณแม่
คุณแม่ถุงได้ยี่สิบบาทเอง
โอ้
ยี่สิบบาท
ค่ะ แม่ขาย
หน่อไม้นี่ก็มีคนจองแล้วเหมือนกัน
มันแซงยาว
ค่ะจองแล้วเหมือนกัน
อร่อยนะ
เมื่อวานนี้เขาก็ด่าคุณแม่อยู่
โอ้
เพราะว่าส่งร้านค้าเมื่อวานนี้ส่งแถว
โอ้
มันดี
พลทอง
ครับ
อืม
วันนี้ออเดอร์พลแพง แต่ว่าถุงนั้น
ออเดอร์ในแต่ละวันเนี่ยคือ
ไม่มีใครจองก็เลยให้ทีมงาน
อ่ะอ่ะแล้วเฮาไปเฮ็ดจังไดกินเอาแนะนำข่อยเด้
นึ่งต้ม
เขาจองไว้แล้ว
เอาไปต้มก็ได้ทำของหวานก็ได้
เออ
อืมใช่
ปอกออกบ่ปอกเปลือกอยู่บ่
ทีมงานได้กินในวันนั้นที่แม่ทำ
กินทั้งเปลือกกันเลย
อร่อยอร่อย
ฮะฮะมาดามเฮ็ดเจ้าเฮ็ด
ปอกเปลือกออก
ปอกเปลือก
เป็นอยู่บ่
โอ้ยไม่เคยเห็นจักเถื่อ
มาดาวกินมันเลยนะ
เอ้า
นี่ลูก
นึ่งนึ่งปอกเปลือกและนึ่งก็ได้นะ
กระดาษเจียเลยแหละกัดกินเลย
เออ
กินเลยก็ได้บ่นี่
จะไปต้มก็ได้นะ
กินเลยนี่ตอนนี้ได้บ่นี่
หึ
กินดิบเลยก็ได้
ฮะ
อันนี้ลูกมะกะทุน
ได้
กินเหรอ
แต่ว่า
หรือเปล่าครับ
คัน
ฮะ
ลูกมันนะคะลูกมัน
ลูกมะกะทุนหรือเปล่า
กินดิบได้เหรอ
ลูกเล็กเขาไม่ได้คัน
ไม่ใช่มะกะทุนเนาะ
ไม่ใช่
โอ้คัน
ลูกเล็กเขา
อืม
ผู้ใดพากินไม่เคยเห็นอ่ะอยู่แถวนี้จริงๆไม่เคย
โอ้มาเซงเยอะเอง
ไม่เคยเห็นอ่ะ
เออสิ
เคยเห็นแต่สั้นๆอ่ะ
อืมมัน
ใช่
อันนี้เขาเก่งเสนอไม้เนี่ยนี่
เซง
เฮ้ยอันนี้นี่
ทีมงานอยากได้รอวันหลังนะ
เอาไปรับเลี้ยงด้วยทีเดี๋ยวนี้ฮะ
อันนี้เก่งเก่งเสนอไม้เนี่ยปอกเปลือกเก่ง
อืม
เดี๋ยวแม่จะ
เสนอไม้
เอาไปรับเลี้ยง
อร่อยมากเนี่ย
นี่ฮะวันนี้เรามีมาดามเมืองโพเนาะ
อืม
ใช่มาดามนี่ก็
มาเล่นด้วยนะ ใช่
มาดามช่วยแม่ห้าร้อยมือเนี่ย
ก็ขอแสดงความยินดีกับมาดามด้วยนะได้ข่าวว่าเปิดสร้างรายได้ได้แล้วเนาะ
ค่ะ ได้ค่ะ
เหรอ
ช่อง YouTube นะฮะ
เมื่อกี้มาดาม ทำบุญให้กับคุณแม่ช่วยคุณแม่ด้วยห้าร้อยบาท
แม่ห้าร้อย
จ้า
ขอบคุณมาดามเด้อเพิ่นก็โอน
แม่มอบเงินให้กับ
จ้าขอบคุณ
เมตตามาถึง
ขอบคุณอีกครั้ง
ค่ะ
เลยนะครับขอบพระคุณมากๆเลย
จริง ๆ
มาดามเมืองโพมอบเงินให้แม่เล็กตะซอยห้าร้อย
ครับผม
เออแกเป็น
ท่านสวย
จ้า
คนใจบุญไงใจบุญแกช่วยพวกหมา
และแถมใจดีด้วยนะคะ
จ้า
พวก
ขอบคุณค่ะขอให้ท่า
ขอบคุณค่ะ
เพราะว่าสังเกตเวลา
นร่ำรวยนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ไปวัดไปอะไรเนี่ยมีโรงทานเนี่ยจะเห็นของมาดามตลอด
ครับ ใช่
ใช่
เพราะเป็นอีกหนึ่งท่านเนาะ
อืม
อ่า
ที่ชอบทำบุญนะฮะ
อืม
เดี๋ยวแกก็จะเลี้ยงเราอีกก่อนกลับเราเลี้ยงเราอีกนี่
ใช่ ซึ่งก็อาจจะเข้ากับพวกเราได้เพราะพวกเราก็เป็น
มีอะไรเลี้ยงอีกก็หมดตังค์แล้ว
เดี๋ยวผมไปเก็บก่อน
YouTube สายบุญเหมือนกัน
เก็บมันก่อน
และที่สำคัญ
นะครับ
มาดามบอกถ้าเกิดทำ YouTube สำเร็จมีรายได้จาก
เออ
YouTube มาดามก็อยากจะ
อืม
ทำแบบเราเหมือนกัน
เออเหรอ
ไม่
อืม
มัน
แน่อาจจะแวบมาหาเราตลอดก็ได้
ใช่ใช่ กับแวบอยู่
อ่า นะครับ
มันสิได้บ่เหรอห้าเดือนสามพันได้ไหม
ใช่
ผมนี่ก็เป็น
<laughs> ไม่แน่นะ
ช่อง YouTube มาดามเมืองโพเนาะก็เป็น
ครับผม
อ่า
เดี๋ยว
เป็นใน
จับให้หน่อยจับให้หน่อย
มาดามเมืองโพ
ขาตั้งกล้องก็ไม่ใส่
ส่วนใหญ่จะเป็น
เดียวเดียวมาดามอ่ะ
เออ
โรงทานเนาะเกี่ยวกับสายบุญอะไรต่างๆเนี่ยก็จะเจอเจอเจอแกอยู่เหมือนกัน
ใช่ ทำบุญทุกอย่างแก ช่วยเหลือพวกสุนัขสุนัขแกช่วยหมดเลย
ใช่เมื่อกี้มาเห็นหมาบ้านแม่เล็กตะซอยผอมแกตกใจเลย
ครับ
อืม
อ่า
ใช่ใช่ใช่
แกชอบ
นะ
อ่า
น่าตกใจมาก
เหรอ
ครับผมอันนี้
แต่มันเนาะเป็นบนนั้นนะ
ค่ะ
เออเนาะ
อันนี้แม่ก็ถือโอกาสเดี๋ยวไปรับน้องที่
คนก็ชัก มักมักหมาอยู่แล้ว
เหรอ
โรงเรียน นะไปรับน้อง
อืม
อ่ะ
ก็เอาคุณแม่ไป
ที่โรงเรียนก็นำ
ไปบัดนี้
ส่งแล้วไปมัน
นำสินค้า
สัวสิปั่นจักรยาน
สิบ่ทัน
ไป
ฮอด
เจ้าไป
ส่ง
พนแพง
ขอบคุณหลายๆ
ที่โรงเรียน
บ่ได้
ค่ะขออนุญาต
ขอบคุณเด้อ
เออ
ทีค่ะ
เอา
อืม
ครับไปเดี๋ยว
เอามุข่อย
มา
ไม่ทันเนาะ
คือกัน
มารถตัวนึงรถตัวนึงเสมาไปให้มันมาซะ
อาจจะเอาไปได้อตัวนอนคดนี่ครับ
เออเออใส่ถุง
ค่ะ
แม่แม่ของหล่นแล้วแม่
หันจักรยานอยู่หัน
ค่ะ
ของหล่นแล้วแม่
แม่ไม่ได้ลืมหรอก
ของโลนั้นนึง
นี่นี่นี่
แม่แม่แม่
เนี่ยเนี่ย
เออ
ของหล่นแล้วเดี๋ยวไม่ครบ
ขาดทุนได้ขาดทุนได้
ไม่เล็ก ไป
ค่ะ
อุตส่าห์
ไปแล้ว
ไม่เรียกไม่เรียก
ขุดมา
ไปแล้ว
มันยืนอยู่
ป้าดแม่คน
กับรถคู่ใจ
ครับผม
ป่วยไหม
โอ้เบาะจักรยานงามเนาะ
นู่นนะดูรถนะฮะ
ค่ะ
ตะกร้าพร้อม
เขาชมด้วยนะ
นี่คือยาน
มาดามมัก
คะว่าได้
พาหนะที่คุณ
มา
รถใหม่แล้วคุณแม่
แม่ใช้ไปรับไปส่งน้องที่โรงเรียนรวมถึง
ใช่
ตะกร้าก็งาม
เหมือนใหม่เลย
ส่งสินค้าให้กับทาง
เบาะก็งาม
ใหม่จริง ๆเลย
ร้านเนาะ
ไม่
เบรกเบรก
แม่
เลยเนาะ
ดีไหม
ก็ขอขอบคุณมากค่ะสำหรับจักรยานด้วย
อันนี้เขาเรียกว่าชีวิตต้องสู้เนาะชีวิตเราต้องสู้วันละร้อยสองร้อยก็
แน่ได้จักรยานมาคันนึง
ไอ้เจออะไรอ่อนละ
ดีกว่าเนาะดีกว่า
เออฮะ
สิละอืมจะ
มีในแต่ละวัน
มาเจออะไรอ๋อเท้า
ละซ่อมอืมอืม
พอไปสร้างหนมลูกๆก็โอเคแกบอกอย่างนี้นะครับผม
เรื่องถ่ายวิดีโอเบ้ง
เอฟ ซี ก็ถือว่าเจ๋ว
ไปแล้วครับแม่เล็ก
แม่ระวังรถนะครับ
ระวัง
ครับผมบ๊าย
ครับเดิน
เด้อ
บายครับ
ทางปลอดภัยครับแม่
โอ้ยไอ้ดำตามไปทำไมน่ะ
ไอ้ดำไหม
อ้าวตามไปแล้ว
รถมา
เดี๋ยวขอย่ามือหน่อยดำ
นี่ฮะ เอฟ ซี รายได้ของคุณแม่วันนี้ก็
โอ้
นั่นแหละมี
รายได้ก็ได้อยู่ร้อยหนึ่งเนาะ
โอ้
ร้อยสองร้อย
ประมาณหนึ่งร้อยบาท
ใช่ก็คือแม่เล็กแต่ซอยเนี่ยแกบอกว่าพยายามไม่ให้ลดจากวันละหนึ่งร้อยบาท
โอ
เนาะ
้
ในแต่ละวันเนี่ยที่แกไปหาของหาอะไรมา
อืม
ปั่นจักรยานไปรับลูก
ขาย นะครับก็ถือว่า
เพื่อจะได้เงินมาเนอะแต่ละคนเนาะ
แล้วก็ เลยไปขายของ
น่าสงสารนะน่า
ใช่
ด้วย
สงสารมาก
ใช่ใช่ เนี่ยทีมงานก็มาเฮ็ดเฮือนให้เพิ่นนี่นะ
ๆใช่ครับผม
บ้านหลังใหม่นะคะ
เป็นอะไร มาดาม
ค่ะ
คักบอกครับมาดาม
คักคักคัก
คืออยู่บ่บ้านหลังนี้
คือแล้วเนาะ
ฝาก เอฟ ซีมาดามติดตามช่องไอ้กี้ซียูด้วยนะ
อืม
จ้าได้ได้
ตอนนี้ผู้ติดตามของมาดามเมืองโพเท่าไหร่แล้วครับ
ขอบคุณล่วงหน้า หมื่นกว่าละ
หมื่นหกร้อยอะค่ะ
หมื่นหกร้อยเนาะ
ค่ะ
อย่าลืมกัปตันดัมซิ่งแฟมิลี่นะฮะ
ได้นะคะได้ฝากได้ค่ะ
นี่ฮะคนนี้เลยคนที่ใส่หมวกอยู่ตรงนี้ฮะ
ฝาก ฝากเนื้อฝากตัวกับมาดามด้วยนะครับฝากด้วยนะครับ
มือแล้วอย่างงี้ มือมือมืออะไรแล้ว
หมื่นหกร้อยเท่าไหร่ห้าสิบนี่แหละจำไม่
เท่าเท่าผมเลย
ผู้ติดตามหนึ่งหมื่นหกร้อย
ได้
มาเลยมามาดาวจ่อยเลย
แต่ว่า แต่ว่าเพิ่งเปิดสร้างรายได้ได้เหรอครับ
ใช่ เพราะแต่ก่อนทำแต่คลิปสั้นเนาะ
อ๋อ อ๋อชั่วโมงมันก็เลยไม่ถึงหรือว่ายังไงครับ
ทำคลิปสั้นเล่นๆไป ไม่ถึงก็ไม่ได้เล่นเลยแต่ก่อนนะเพิ่งมาทำคลิปคลิปยาวได้ประมาณสองเดือนที่ผ่านสามเดือนไง
จริงจังจริงจัง
อืมเพิ่งมาทำแบบจริงจังเนาะ
แล้วก็มาไลฟ์สด
โอ้ไม่ได้เก้า
ใช่
อืม
เพราะถ้าทำ
แล้วก็ผ่าน
เอาเลย
จริงจังแต่แรกคลิปยาวตั้งแต่แรกอาจจะผ่านก่อนนานแล้วเนาะเพราะว่าผู้ติดตามเยอะแล้วนะหมื่นกว่า
อาจจะผ่านแต่ประมาณน่าจะประมาณสองเดือนได้อะแต่ที่ที่แรกอะ
นะครับ
พอใส่ไลฟ์สดด้วย
เมื่อกี้ก็มาปรึกษาขอความช่วยเหลือจากอาจารย์เรานะโกโกไลท์
ต้องขยันเด้อเป็นยูทูบเบอร์ถ้าไม่ขยันไม่ได้จริง
ใช่ใช่ใช่
นะครับผมคนเดิม
ๆนะคะฝากทุกช่องด้วยนะคะเนี่ย
ซึ่งของมาดามถือว่าค่อนข้างง่ายอยู่เนาะ
ครับผมขอบคุณครับฝากด้วยครับ
เอ็กกี้
มาดาม
เอกกี้
ซียู
มาเมื่อวาน
ครับเอกกี้
โกโก้ไล
รอบนึง
ซียูครับผม
ท์นะคะ
ครับผม
ช่องอะไรคะ
โอ้เปิด
กัปตันดัมซิ่งแฟมิลี่ครับ
เปิดหน้าก่อนมาดามเขายังไม่เห็นหน้าผม
โอ้ค่ะ ฮะโอเค
ผมเห็นหน้าเมื่อกี้นี่ผมใส่หมวก
อันนี้ค่ะ
เมื่อวานเนี่ยมาดาม
สวัสดีครับสวัสดี
อันนี้นะคะ
เมืองโพมาอีกรอบหนึ่งนะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โกโก้ไลท์คนนี้นะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนี้นะคะ
สร้าง AdSense สร้างอะไรต่างๆให้
บ่าวไทโซ่
นี่บ่าวไทโซ่ค่ะผู้บ่าวหล่อที่สุดในทีมงานนะคะ
เนาะเป็นที่เรียบร้อยนะแล้วก็ยื่น ยื่นขอไป
มาดามจะกินอะไร
ปรากฏว่าใช้เวลาแค่หนึ่งวันเนาะของมาดามเมืองโพทาง
กินอะไรบอกมา
YouTube
คน
มียี่สิบ
อ่ะ
เขาก็
ให้มาดามเลี้ยง
บาทดิ
อนุมัตินะ
อันนี้คนบ้าเห็ดอยู่นี่ค่ะคนบ้าเห็ดค่ะ
โอ้มีสี่สิบบาท ค่ะสวัสดีค่ะ คนบ้าเห็ด
โอ้ย อันนี้นายโพธินะคะ
ครับผมนะ
ช่องดังค่ะคนติดตามแสนกว่าค่ะ
ใช่คน คนใหญ่คนโต
โอ้คนใหญ่ใหญ่จริงๆนะ
ตัวใหญ่
คนตัวใหญ่
ใช่ใช่
ใหญ่ที่สุดในทีมแล้ว
วิอ่อนครบแปดนาที ทำแต่ครบเลย
ตอนฉีดนาทีตู้ประทายเอ็มห้าตู้
ใช่เลย โตมาหาทำงานแล้วบ่
เออ
เอามามามาดามก็สิเฮ็ดงานแล้วบัดนี้
เออ มาดาวจะไปขุดดินแล้ว
มาดามก็สิขุดดินแล้วบัด
มือหนึ่งถือ
<laughs> นี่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 
เอียง เทพื้นเยอะ
นี่นะคะ ทำงานทำงานอยู่อู้อยู่อู้
เออโอ้
เออ
เยอะมากเลยเนี่ย
นี่เห็นไหม
สู้กัน
กำหนดการเสร็จเมื่อใดนี่
ไว้เป็นของขวัญปีใหม่ให้กับไม่เล็ดเลย
<laughs> อ๋อได้ได้
นายเป็นของขวัญปีใหม่
สาธุผู้ใจบุญเด้ อ ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นทำเฮือนให้จ้ะ
ครับผม
เดี๋ยวเฮือนเพิ่น
นายเป็นของขวัญปีใหม่ชิ้นโบแดงของเมล็ดแหละ
ใช่ใช่
เราก็จะ เล่นสิปีใหม่แหละ
อืมเนาะ ดูสิท่าเอ้ยหาคนอยู่บ้านหลังน้อยๆนั่นหาคน
เออ ครับ เออ
นี่ก็มีหมาเป็นฝูงแล้วเพิ่น
หมาเก้าตัว
หมาเก้าตัวแล้วคลอดลูกมาใหม่เด้
ออกมาอีกเทียบ
ใช่ เต็มที่เลย
เออเอา
เบิ่งยูทูบเบอร์นี่เด้รูปหล่อเด้นี่เด้ <laughs> อันนี้ยูทูบเบอร์นี่บ่าวไทโซ่เด้อ
อ่ะครับสวัสดีครับ
ฝากเบิ่งเพิ่นเด้อค่ะ
อืมติดตามน้ำ
<laughs> ติดตาม
มาดามเห็นมันเห็นทุ่มเมื่อวานเนี่ยแซงผมแล้วผู้ติดตาม เฮ้ยสามปีแล้ว
มีแต่คนติดตามอยู่
เออ
โอ้ย
เฮ้ยสามปียังมาดามแซงเลยโว้ยเสียฟอร์มใช่ปะ
โอ้ย โอ้ย โอ้ยคลิปนี้ขออนุญาตจบแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ
ครับผม โอเคครับรอสวัสดีครับ เจอ ไปเยอะมือเยอะมือละ ตามักตารอบ พอบุใจ